โอ้ลูกกระปูเอ้ย ไหนมึงอยู่ไหนสองคนสองผีอยู่ไหน
สองคนอยู่นี่สองคนอยู่นี่ ไอ้เหี้ยนี่ใครอ่ะ
Go let's go let's go
เข้าแล้วเข้าแล้วเดี๋ยว ไอ้กูเข้ายังเนี่ย ไอ้ออนนี่กดจอย
กูเข้าแล้ว
มาแล้ว
มันมันมันก็เหมือนกับดูภาคป่ะรถอะ
อุ้ย เออ เฮ้ยอย่าภาษาไทย
นี่ทำไมคุณบาที่นี่ทำตามึงแปลไป
ทำไมฉันถึงอยู่ติดอยู่กับกะกลางคืนเสมอไป
อ่า
คือเราเป็นพนักงานกะกลางคืน บางทีพวกเขา
บางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างที่
ในวิทยุ
หอคอยหอคอยเขาเรียกว่าอะไรเรดิโอเออ
วิทยุ วิทยุวิทยุ
เปิดวิทยุ
เหตุด่วนเหตุด่วน
เรียบร้อยครับเฮ้ย
เหตุด่วน อย่าออกไปข้างนอกในคืนนี้เนื่องจากมีฆาตกรแอบอนุกรมที่หลวมอยู่
แต่ก็เออ ตอนนี้ไม่ไม่สามารถจับไอ้ไม่ไม่มีผู้ต้องหาได้ข้างนอก
ตำ ตำรวจไม่สามารถ
สถานที่ปลอดภัย
ตำ ตำรวจไม่ต้องการให้ออกใครออกไปข้างนอก เราต้องขอบคุณในความเห็นอกเห็นใจของคุณ โปรดล็อกประตูและหน้าต่าง
เออ
ถ้าคุณเห็นอะไรบางอย่าง
อะไรบางอย่าง
โปรดโปรดรายงานไปยังหน่วยงานท้องถิ่นโดยเร็ว
A A S A P
ปิดวิทยุ
Turn off A S A P นี่คืออะไรวะ อ๋อ แค่โชคของฉัน
ใช่ แค่โชคดี
มันเขียนว่าอยู่
แน่ใจว่ามันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงเลย
ไม่มีอะไรซีเรียสมันนี่เออ
เฮ้ยนี่
โอ้
อุ้ยมาแล้ว
นี่เอ้ย มีปืนด้วยโอ้ย
เฮ้ย
<laughs>
มันยิงได้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยทำไมโหด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมโหดจังวะเฮ้ย
มันแอบหักเงินกูไปปะเนี่ย
กูไม่มี Robux
อันเนี้ยใช้ได้แต่ไม่รู้มันจะยิงไอไอ Terrifier ได้หรือเปล่า เฮ้ยมันเข้าทางนี้ได้เลยอะ
เฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยคิดใครอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋ออ๋อคุยได้อ๋อคุยได้
<laughs> ไอ้เหี้ย ถึงเวลาแล้วที่เธอจะเยอะแยะ ในที่สุดคุณได้ยินข่าวหรือไม่ฉันรู้สึกแย่สำหรับคุณ <laughs> ฉันแน่ใจว่ามันโอเคแค่กลางคืนอีกครั้งเท่านั้น <laughs> มึงดูด้ามันดิมึงลองเข้าไปใกล้ไม่ว่าจะเป็นไรฉันไม่อยู่ไม่อยู่ที่นี่สถานีให้ฉันทำให้ฉันน่ากลัวเพื่อน อ้าว
อืม
แสดงว่าไอ้เชนนี่จะไม่อยู่กับเรา มึงไป
มึงจะมึงจะออกปะล่ะ มึงออกกูยิง
อย่างไรก็ตามเดี๋ยวก่อน เราเจอกันในภายหลัง ถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่นาน
ไอ้สัตว์มึงออกกูยิงอ่ะมึงมาดิมึงออกกูยิงอ่ะ
ไปแล้วไป แต่แม่งไม่มีแอนิเมชันเดินอะไรเลยอ๋อ
โอ้
แปลกๆแล้วเติมเต็มฉันวางสต็อกมันต้องเอาอะไรวางอ่ะ
อ๋อ เออมันต้องต้องหยิบของก่อนน้องหยิบของก่อน
ฮะหยิบหยิบ
ไปเอ้ย แม่งเอ้ยเสือกมาเติมสต็อกไม่เอาของอีก
คนตีน เฮ้ยไปไปไป เรือทำงานทำงาน
ได้ไงก็ไม่รู้อะ
ไปเอามาอีกอันหนึ่งไปเอาอะไร
เฮ้ย เฮ้ยอันอันอันนี้คืออะไรนะอันนี้คืออะไรมึงดูดิ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมาเอ้ย
แล้วอะอะไรต่ออะ ไหนไหนใครเข้าใครเข้าใครเข้ามาใครเข้า
คืออะไรอ่ะ เอ้า
ดูหน้าดิ
มึงมึงมึงเห็นไปมึงเห็นเป็นทีโพสปะ
เห็น
คืออะไรวะเนี่ยเอ้า ต้องเช็คบินเหรอ ในที่สุด อะไรที่ต้องใช้เวลานานคืออะไรวะ คุณยังรอไม่นานเลย ไม่ว่าอะไรก็ตาม โทรหาฉันเลย
โทรทำไมก็มึงอยู่ข้างหน้ากูเนี่ย
<laughs> ยอดรวมคือคือ
<laughs>
ห้าดอลลาร์กับห้าสิบเจ็ดเซนต์ คุณสุภาพสตรีเก่าที่ใจร้อน
อ่า
ฉันจะโทรหาผู้ประกอบการเกี่ยวกับการนี้อ้าวชิบหายแล้ว
เอามึงเอามึงเอาบ้าล่ะมึงมึงเอาบ้าล่ะมึงเอาบ้า เดี๋ยวก็จะฟ้องผู้ผู้จัดการไหมอ่ะ
ยินดีมากที่เธอออกไปที่สุด
กูว่าไอ้นี่ไง ไม่กูว่าค่าปิดปากไอ้มันบอกผู้จัดการอะ เออ
เฮ้ยมีคนมาอีกแล้ว
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Terrifier
เฮ้ยเฮ้ยประชาชนอ้าว อุ้ย
อ้าว <laughs> ไอ้ปั๊มอันนี้อันนี้คืออะไรตรงพื้นอะ
เอ้ยเอาไอ้สัตว์
ฮะ
เดี๋ยวก่อนเอ้ยเอา
<laughs>
ไอ้คนเออ
อ้าว
นี่ไง เฮ้ย
นี่ มึงก็พูดดิ
อ้าว สวัสดี
มึงเอามา
เฮ้ย เฮ้ยแค่น่ะ
มันเกี่ยวอะไร อะไรไอ้กูบัก
นู่นน่ะ เฮ้ย
อืม <laughs> ไอ้อะอันนี้ร่อนอันนี้ร่อนอันนี้ร่อน
คืออะไร คืออะไร
อันนี้ร่อนจริงๆอันนี้ร่อน
คืออะไรคืออะไรนี่คืออะไร
อยู่ดีๆก็ทะลุออกมาจากรถเลยอะ
เอา
เข้าประตู
ฉัน
อ่าชุดนั่นแหละมาแล้วชุดสีแดงครับ
คือผ่านไปข้างนอกทำอันที่นี่หรือไม่
ข้างนอกเท่านี้
ฉันไม่ได้แน่ใจว่าคุณกำลังพูดถึงใคร
ไม่ใช่
เอ่อ
ฉันพูดถึงคนที่
ฉันพูดภาษาอื่นไหม
โอ้พูดแปลไป
ฉันผู้ชายในเสื้อแดงที่เดินไปรอบๆที่นี่อ้าว
ฉันลืม
ลืมมันเถอะไม่ต้องการให้คุณคิดหนักไป
กระเป๋าของ
ไม่ต้องหยาบคายเลยดิ ฉันแค่รู้ว่าฉันควรจะเป็นคนเดียวที่ทำงานในขณะนี้เอ้า ไอเป็ดแปลกละ
แล้วมึงอ่ะ
มึงมึงใครเนี่ย
มึงใครอะเอา
เอาเอาวะล่ะ
เดี๋ยวน้องไก่เอา มึงเหงาวะล่ะมึงเก่าเก่าเก่ากูเนี่ยมา เอ้ยตกใจหมดเลยสัส
อะไรเอ้ย
เฮียนะกูยิบไปเลย
<laughs> ตำรวจตำรวจ อ๋อไม่ใช่ตำรวจนักสืบ
ไหนคุณ
คุณกำลังทำอะไรอยู่ที่นี่ในเวลากลางคืนแบบนี้
เสือก
ฉันทำฉันทำงานที่นี่เพื่อน
เพื่อน
แกขนาดนี้กูเรียกเพื่อนอย่างงี้สัตว์
<laughs>
<laughs>
นี่นายรู้ไหม
คุณรู้ไหมว่ามีคนร้ายอยู่ตรงนี้ ใช่ฉันได้ยินข่าว
ตรงไหน
คุณได้รับการเตือนแล้ว
คุณพลาดบางอย่าง
เราเชื่อว่าคนบ้าคลั่งกำลังโจมตีพนักงานปั๊มน้ำมันคุณอาจจะเป็นคนต่อไป เขามีรายงานว่าเขาใส่สวมเสื้อยืดสีแดงและน่าเกลียดอย่างมากโทรหาตำรวจถ้าคุณเห็นอะไรที่น่าสงสัย เฮ้ยแล้วตรงนี้มันคืออะไรอะไรมันหลุดมา
กูก็ไม่รู้
<laughs>
ไม่ไม่มันมันรู้ตั้งแต่ตอนเปิดเกมนะ
อ่า แล้วกูเพิ่งเห็นนะ มีใครมา เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
เราจะเจอกันอีกเร็วๆนี้
ไอ้ปั๊ม ปั๊ม ปั๊มหน้ามึงอะปั๊ม
อะไร เอ้ย
มึงดูมันเดินดิ มันรอดอะ เฮ้ยทำไมเริ่มเลี้ยวซ้ายวะ
เอ้ยมี sound มี sound effect ปิดปิดปิดก่อน สิ่งที่ฉันจะต้องเผชิญในช่วงกะกลางคืน
ฮะ
เจ็ดเจ็ดดอลลาร์
อ๋อเจ็ดเจ็ดดอลลาร์ห้าสิบเซนต์ต่อชั่วโมง
ไม่คุ้มค่ากับการกำจัดคนคลั่งไคล้เหมือนเขา ภายหลังในเวลากลางคืน
ก็ตอนเช้า
before เออมันก็ต้องตอนเช้าดิ ตอนเช้าพ่อมึงอ่ะ
โอ้โห
อ๋อหลังเที่ยงคืนหรือเปล่าอ้าว ขวาผ้าปูขวาผ้าปูที่นอนและน้ำยาผ้าปูที่นอน
อ้าว เนี่ยมึง มึงมึงมึง มึงมึงอยู่กับกูสองคนแล้วทำไมมีน้ำทั่วห้องเลยอะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
เฮียอะไรเนี่ย
ไม่เออเออไม่ต้องคิดแล้วไม่ต้องคิดเยอะอยู่ด้วยกันสองคนอะ
เสียงรถเสียงรถ
คนทำงานบ้านไหนแม่ง เฮ้ยรถคันเดิมเลยไอ้ผู้หญิงปะ
ไอไอไอเฮ้ย
มึงใคร
เฮ้ยเอ้ยไม่ทีโพสแล้วว่ะเฮ้ยเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูดีดี
เฮ้ย
กายกายชื่อกายกายงิด
มันเป็นสามดอลลาร์กับห้าสิบเซนต์ เอา ไปง่ายแบบนี้เลยอะ
เอ้ยเอ้ย
อะไร
อ๋อแม่งเดินแม่งเดินทะลุรถแล้วแม่งหายไปเลย
เฮ้ยเสียงรถเสียงรถ
ทางไหนฮะ มึงมาไงก่อน
อุ้ย
<laughs>
มาเหนือมาเหนือ มามาเหนือเฮ้ยเฮ้ยทำไมหน้าไปเดียว
อันนี้หล่อน อันอันนี้หล่อน อันนี้อันนี้หล่อน
ทำไมหน้าเป็นอย่างเงี้ยเอา
มันนี่เป็นอะไรยูโรเค้ก ดูราคาหกหกหกดอลลาร์เก้าสิบเก้าเซนต์ทำไมแพงอย่างวะ
กี่บาทวะน่ะ ฮ่าฮ่าคุณตลกจริงๆเท่าไหร่
ห้าร้อย
ฉันซีเรียสนะ
ฉันจริงจังจริงฉันจริงจัง
อืมซีเรียส ราคานี้มันน่ามหัศจรรย์ นึกสี่ดอลลาร์อ้าวควายกลัวหกดอล
แล้วมึงมาใช้แล้วให้กูเก็บ
มาเอาน้ำยาก่อน
แม่งอยากฝากกระสุนใส่ยิบหายเลยคนเมื่อกี้ หัวส้นตีน ไอ้จำสเกลเมื่อวันนี้ก็ขึ้นตลอดเลยเว้ย โอ้โหแล้วกินยังเหม็น
อุ้ยพ่อมึงตายอ่ะ
เก็บเรียบ
เฮียอะไรเนี่ย <laughs> มึงเป็นใครเนี่ยปัด เอ้า เขาไปไหนแล้ว
ไอ้ปั๊มกูว่าเกมนี้ดูดแบตว่ะ แบตเหลือสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ละ
ไหนเธอ ไหน Terrifier กู
เออเฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่แหละ
อุ้ย
นี่น่ากลัวว่ะ
นั่นขอขนมฟรีได้ไหมน่า
เอา เอา โอ้ยเพื่อนก็เพื่อนฟรีได้อะปะล่ะ รอนะก่อน
เดี๋ยวก่อนคุณเป็นคนที่ทำครัว
นี่คุณทำให้ฉันกลัวตอนที่ทำความห้องน้ำใช่ไหม
เอ่อไม่
เออ ไม่
อืม
อะไรข้องอ่ะ จิปปี้ไก่ใช่คุณนั่นแหละ
ใช่ ตอนนี้คุณออกไปจากที่นี่ก่อนฉันจะโทรเก้าหนึ่งหนึ่ง
มาฉันจะโทรหา
คุณไม่ควรจะทำงานในเวลานี้คุณไม่ได้ข่าวเหรอ <laughs> ฉันทำให้คุณเสียใจทั้งหมดนี่
แล้วนายคือรีไฟเออร์กู
มันไปแล้ว
หน้าปกโอ้โหเอ้ยไอ้ทำไมวิ่งเร็วจังวะ ไม่แล้วนายเทอริไฟเออร์กูแล้วปกกูไปไหนอ่ะ เฮ้ยลาทำไมปั๊มตัวเขียว
อืม มันมันไอ
เฮ้ยอ๋อไม่เขียวนี่หว่าเฮีย
มันแสงหรือเปล่าแดงกับน้ำเงินน่ะแดงกับน้ำเงินมันมันผสมกันมันเขียวอุ้ยอะไรอ่ะ
ไม่เขียวถอน
เฮ้ยมีคนชนมีคนรถชน เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เชี่ยคนเลยมึงดูดิ
อันนี้เทเลไฟเออร์ยิงนี่สมองเชี่ย
วัดเดอะ คุณเป็นสาเหตุของสิ่งนี้
ปั๊มวิ่งปั๊ม ปั๊มวิ่งปั๊มห่างๆมันก่อน
ฉันบอกคุณแล้วว่าฉันจะทำให้คุณเสียใจที่จะมาทำงานในคืนนี้
ปั๊มมึงถอยมาก่อนปั๊ม
ตอนนี้
ปั๊ม
คุณจะเป็นเหยื่อต่อไปของฉัน
ปั๊ม ไอ้ปั๊มถอยมาเพื่อมันต้องยิง เอาเฮ้ย วิ่ง
อุ้ย
มันถอย
สวัสดี
มาดิ
นี่คือ
ไอ้นี่
ตำรวจฉันจะช่วยคุณได้ยังไง
ใช่ตำรวจ มีตัวตลก ฮะ
เฮอร์รี่เฮอร์รี่ไม่ใช่ฮังกี้ มีคนน่ากลัวคนนี้ไล่ตามฉันภายในปั๊มน้ำมัน เออคุณแน่ใจหรือว่ามันไม่ใช่แค่คนไร้บ้านเหรอ
คุณไรบ้านเหรอ
เขายังทำให้เกิดอุบัติเหตุทางรถเขาเป็นฆาตกรแบบอนุกรมจากข่าว
เขามี รถ
โอเค
โอเค
เราอะไรวะเรา
จะส่งเจ้าหน้าที่เขาจะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้วก็บอกว่า
อุ้ยอะไรอ่ะ
อย่าอย่าวางสายแน่นอน
โอ้ไม่พลังงานดับลง
ไม่นะพลังงานดับ หาฟิกฟิลบ็อก
ไอ้เป็ดมึงไปเลยมึงไปซ่อมเลย
มันก็แค่ตรงนี้มึงจะกลัวอะไร เฮ้ย
เหมือนกล่องจะถูกดัดแปลง เอา
ถ้าจริงมันมันมันมีปืนมันมีปืนให้กูได้ทำอะไรแล้วมั้งเนี่ย
ก็มันยิงมันล้มเมื่อกี้
อ๋อเหรอ
มันจะอยู่ซ่อน อยู่หรือซ่อนตัวในห้องน้ำเอ้ยกูว่าในห้องน้ำกูว่าไม่ดี มึงเชื่อกูกูว่า
มันอาจจะดักซุ่มก็ได้
ในนั้นแหละในนั้นแหละอยู่ในนั้นแหละมันมีที่ให้จุกมีที่ให้จุกตรงเนี้ย
ห้องน้ำมันจะแอบไอ้นี่หรือเปล่าแอบแอบดักซุ่มหรือเปล่า
แต่เรามีปืนนี่ เฮ้ย
Hero ending
ฮีโร่เอดี้คุณใช้อาวุธของคุณเพื่อปกป้องตัวเองจากการบุกรุกเมื่อตำรวจมาถึงพวกเขายืนยันว่าเขาเป็นคนที่พวกเขากำลังมองหา เย้